Leawtae Jeab มาแล้วจ้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งติดตามเขาด้วยนะ สวัสดีวันใหม่ ตื่นเช้ามามีอะไรใหม่ๆให้ทำได้ทุกวัน โชคดีที่มีวันพรุ่งนี้ โชคดีที่มีวันต่อๆไป และโชคดีที่มีวันนี้ ให้มีวันต่อๆไป ตื่นมาอรุณสวัสดิ์กับพระอาทิตย์ทุกเช้าค่ะ อาบน้ำ อาบท่า แต่งตัว แล้วก็เตรียมตัวไปทำงานค่ะ 1 วันวันนี้ต้องวางแผนในการทำงานทุกๆวัน เพราะถ้าไม่วางแผน อะไรต่างๆที่เข้ามาในแต่ละวัน มันก็จะสเปะสปะไปหมดค่ะ การเดินทางใน1วันของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เช้าของคนเป็นแบบนี้ เช้าของอีกคนเป็นแบบนี้ พักเที่ยงของอีกคนเป็นแบบนี้ พักเที่ยงของอีกคนก็เป็นแบบนี้ เลิกงานของคนก็เป็นแบบนี้ เลิกงานของอีกคนก็เป็นแบบนี้ ถึงห้องพักผ่อนก็เป็นแบบนี้ ถึงห้องพักผ่อนของอีกคนก็เป็นแบบนี้ วันหยุดของอีกคนเป็นแบบนี้ วันหยุดของอีกคนก็เป็นแบบนี้ จะเห็นว่าในหนึ่งวันมันซ้ำๆกันใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเบื่อ เซ็ง วันๆมีแต่เรื่องเดิมๆ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ ลองปลดระวางกับความคิดตรงนั้นดูสิคะ แล้วคุณจะคิดอะไร ทำอะไร ในสิ่งใหม่ๆของแต่ละวันได้มากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้นทุกวัน จริงๆแล้วในหนึ่งวันไม่มีอะไรที่มันต่างกันหรอกค่ะ แต่สิ่งที่ต่างกันอยู่ที่แนวคิดของคุณ คุณคิดว่าวันนี้มันดี มันก็จะมีแต่เรื่องดีๆ แต่ถ้าคุณคิดว่าวันนี้มันโคตรจะน่าเบื่อ มันก็จะเบื่อแสนเบื่อไปทั้งวัน จนไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยล่ะค่ะ เลือกเหรอคะ เลือกที่จะมีวันแย่ๆแบบนี้เหรือคะ เป็นเจี๊ยบเจี๊ยบจะไม่เลือกมันหรอกค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเจี๊ยบไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะ มองโลกในแง่บวก ไม่ใช่คนบ้านะคะ แต่มองให้เห็นถึงเรื่องราวดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต เดินเข้าไปหาแต่ชีวิตที่มันดีๆ ดีกว่าเดินเข้าไปหาแต่ชีวิตที่มันแง่ลบ มันรู้สึกหดหู่ใช่ไหมคะ เวลาคุณเจอแต่เรื่องที่มันไม่ดี เลิกคิด ก็เลิกคิด แค่นี้เองค่ะ 1 วันทำงานของเจี๊ยบ เจี๊ยบเริ่มวางแผนในการทำงานในแต่ละวัน ตามขั้นตอน ตามลำดับ เรื่องง่ายไปถึงเรื่องยาก แต่บางวันเจี๊ยบก็หันมาทำเรื่องยากก่อน ทำทีละขั้น ทีละตอน ทีละอย่าง ทีละเรื่อง พูดถึงถ้าไม่มีอะไรมาแทรก นอกจากแผนที่วางไว้ งานก็จะเสร็จไปตามวันใน1วันนั้นค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันผิดแผนปุ๊บ มีเรื่องเข้ามาแทรก คั่นแผนที่เราวางไว้ใน1วัน เราก็ต้องเร่งแก้ปัญหามัน และทำมันให้ดีที่สุด เร็วที่สุด เพื่อให้แผนที่เราวางไว้ใน1วัน ไม่ติดขัดและจบลงด้วยดี อีกอย่างมันแสดงถึงความรับผิดชอบในการทำงานของเราด้วยค่ะ ถามว่ามีร้อนรน มีหงุดหงิด มีไม่เข้าใจในการทำงานของคนรอบข้างหรือเปล่า มีค่ะ ทำไมเขาถึงทำไม่ได้ ทำไมเขาถึงส่งต่อมาที่เรา ทำไมเรื่องแค่นี้ถึงทำไม่ได้ ทำไมถึงมาตกอยู่ที่เรา บ่นไปก็เท่านั้นค่ะ สุดท้ายมันก็ตกอยู่ที่เรา และเราก็ต้องทำมัน เลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันคือสิ่งที่เราต้องทำ เราทำได้ เขาถึงมอบหมายให้เราทำ เจี๊ยบแยกแยะมันออกค่ะ ถึงแม้จะมีบ่นบ้าง แต่เจี๊ยบก็ทำ เจี๊ยบหันมาคิดอีกทีหนึ่ง เจี๊ยบจะบ่นมันไปทำไม ในเมื่อเจี๊ยบก็ต้องทำมัน และเจี๊ยบก็ทำมันได้อยู่ดี เพียงแต่เจี๊ยบมีแง่มุมหนึ่งที่ทำให้เจี๊ยบแอบคิดขึ้นมา เพราะว่างานในมือมันล้น ทุกคนล้นค่ะ แล้วก็ไม่อยากรับงานเพิ่ม และก็ไม่อยากให้อะไรมาขัดขวางการทำงานของวันวันนั้นด้วย แต่ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำ และต้องรับผิดชอบ ก็จงทำมันให้เต็มที่ค่ะ ทำ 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 ทำทันทีค่ะ เจี๊ยบไม่ได้บอกว่าเจี๊ยบทำได้และทำดีที่สุดนะ เขาถึงให้งานเจี๊ยบมา แต่มันคือสิ่งที่เจี๊ยบทำได้ ทำเท่าที่ทำได้ ผลงานจะออกมาเป็นยังไง ก็แล้วแต่สิ่งที่เขาจะนำไปใช้ สุดท้ายแล้วเขาจะใช้หรือไม่ใช้ ก็แล้วแต่เขา แต่เจี๊ยบทำในสิ่งที่เจี๊ยบรับผิดชอบ เสร็จสมบูรณ์ ในวันนั้น ในงานนั้น แค่นี้พอค่ะ ถ้ามันดีที่สุด มันก็จะเป็นผลงานที่ดีสำหรับเรา แต่ถ้ามันยังไม่ดีสำหรับเขา เราก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้น แค่นี้เองค่ะ พอมีอะไรมาแทรก เจี๊ยบจึงรีบทำในสิ่งที่แทรกและเร่งด่วนนั้นก่อน และรีบทำทันที ทำให้เสร็จเร็วที่สุด เพื่อให้แผนงานที่เจี๊ยบวางไว้ใน1วัน เสร็จตามเป้าที่ตั้งใจไว้ และก็ไม่ทำให้งานงานอื่น เสียด้วย มาถึงตรงนี้จงขอบคุณเถอะค่ะ ที่เรามีงานทำ ดีกว่าไม่มีงานทำใช่ไหมล่ะ ฟังไปฟังมาดูไร้สาระหรือไร้ประโยชน์หรือเปล่า ถ้าไร้ประโยชน์ก็ไม่ต้องฟังต่อนะคะ แต่ถ้ามันดีสำหรับคุณ ฟังต่อไปค่ะ เจี๊ยบมีเรื่องเล่าต่ออีกว่า ตลอดชีวิตการทำงาน เจี๊ยบเป็นอย่างนี้มาตลอดหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เมื่อก่อนเจี๊ยบเป็นคนที่เครียดมาก ซีเรียสกับงานมาก ถ้ามันไม่ดีพอ เจี๊ยบก็ไม่ปล่อย หรือไม่มั่นใจให้ใครมารับผิดชอบงานที่เจี๊ยบรับผิดชอบต่อ เพราะเจี๊ยบกลัวจะออกมาไม่ดีและไม่ได้ดั่งใจเจี๊ยบ แต่จริงๆแล้วการทำงานมันต้องใช้ความร่วมมือของคนรอบข้าง และบางทีต้องมองอีกแง่มุมหนึ่ง ความสามารถของเราก็มีขีดจำกัด ความสามารถของคนรอบข้างก็มีขีดจำกัด แต่จริงๆแล้วเรามีดีอีกอย่างหนึ่ง คนรอบข้างก็มีดีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรานำความคิดของเราและความสามารถของคนรอบข้างมาบวกกัน มันก็จะทำให้งานที่เราทำอยู่ ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะสิ่งที่เราขาดหายไปกับสิ่งที่คนรอบข้างมี มันจะช่วยเติมเต็มให้งานของเรามีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับในหัวหน้างานค่ะ ดังนั้นเจี๊ยบจึงมองอีกมุมว่าการที่คนคนนั้นไม่สามารถทำงานนี้ได้ และเขาเห็นมุมมองในสิ่งที่เราสามารถทำได้ จึงเป็นสิ่งที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เพื่อให้งานออกมาเป็นมีประสิทธิภาพและได้ดั่งใจหัวหน้างาน เพราะฉะนั้นจงภูมิใจเถอะค่ะ ภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้ ภูมิใจในสิ่งที่คนรอบข้างทำได้ พอเราเอามาผสมปนเปกัน ผลงานที่ออกมาก็จะเป็นที่พอใจของหัวหน้างานค่ะ เพราะฉะนั้นจงหยุดมอง หยุดคิด แง่ลบ มองกลับกัน มองอีกมุมหนึ่ง การช่วยเหลือกันทำงานเป็นสิ่งที่ดีสำหรับองค์กรหนึ่งองค์กร หนึ่งวันทำงานของแต่ละคนจึงมีเรื่องวุ่นวายมากมาย ที่เราวางแผน ในการทำงานของหนึ่งวันได้ตามใจ ตามที่คิดที่วางแผน มันเป็นเรื่องที่มองมุมกลับกันมันก็จะไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อ ทำงานได้เงิน ทำเงินแลกงาน ทำงานแลกเงิน อยู่ได้ก็เพราะมีงานทำและมีเงิน วางแผนการทำงานของแต่ละวันให้ดี มีปัญหารีบแก้ ทำไม่ได้บอก ทำไม่ได้จริงๆก็ขอความช่วยเหลือ หนึ่งวันของการทำงานก็จะมีประสิทธิภาพค่ะ